แม่นเอาก้นหลุมไป
เออ
เรามีผู้เอาให้
ข้าวงาม
ข้าวงามอีหลี
อันนี้ว่ามันนั่นมาตัดหญ้าอ้อมไว้มันจังงาม บ่คุณอ่ะตุ๊กตา
แล้ววันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมท้องฟ้าบี อากาศดีมาก
ท้องฟ้าเป็นใจมาก
อากาศดีมากครับ
แดดอ้าพากันไปอยู่ไกลเอา
อ้าวอ้าวแม่รองเท้าได้ไหม คือหลัง คือหลัง โอเค นี่ขึ้นหลัง วันนี้พาแม่ เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะดิวขี่หลังแม่ แต่ตอนโตๆแม่ขี่หลังดิวนี่ปีนี้54 ปีมันวะเออ Happy
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. มีไฟแช็กไหมเฮงอยู่ไหน น้องเฮงอยู่ไหน น้องเฮงอยู่ไหน
นั่นน่ะไฟแช็กอยู่ตรงนั้น
น้องเฮงไปเอาของที่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นไฟแช็ก
นั่นเหรอ
เห็นอยู่
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to you.
อ่ะ เดี๋ยวให้จุดไฟก่อน ก็ โอ้โห วันนี้สนุกมาก วันเกิดปีนี้ดิวก็ขอให้แม่มีความสุข มีความสุขหลายๆเดี๋ยวปะคืออยากกลับมาจุดเริ่มต้น เนื่องจากว่า เราก็ไม่เคยคิดเนาะแม่ว่าครอบครัวเราจะมาไกลขนาดนี้ ก็อยากจะมาจุดเริ่มต้นที่แบบแม่เลี้ยงดิว ก็คือเวลาแม่จะทำนา ก็อย่างที่บอกอะเสาต้นเนี้ยดิวบอกเลยนะ เป็นเสาแบบเสาค้ำคูณ
เอามาผูกไว้นี่
เสาต้นเนี้ยตั้งแต่ดิวเกิดจริง ๆ นะแม่
แม่น
คือไม่เคยถอนไปไหนเลยแล้วแน่นมากเลยอะเสาต้นเนี้ย มาดูต้นเสานะพี่ๆเนี่ย เสาต้นเนี้ยตั้งแต่ดิวแบบดิวเกิดเลยอะคือแม่ก็ผูกเปกับเสาคู่เนี้ย ไม่เคยถอนไปไหน มันเป็นเดิมๆเมื่อก่อนมันจะเป็นเถียงนาแบบเถียงนาเลย แต่ว่าวันเนี้ยก็ เออ ให้แม่เป่าเป็นพิธี น่ารักน่ารัก
ไฟเพราะว่าลมแรงด้วยวันนี้
ใช่ พอแล้วจุดแค่นั้น น่ารักน่ารัก เพราะว่ามันอยู่กลางทุ่งนา เอามานาง มานางเว้ากัน นี่ เป็นพิธี วันเกิดปีนี้อาจจะพิสดารนิดนึง
ดีแท้
ฮะ เฮ็ดดีป่ะแม่
เฮ็ดดีแท้
วันเกิดปีนี้พิสดารเด้อ มาอยู่กับแม่อยู่ไฮ่อยู่นา เพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นจริงๆ ที่น้องแบบรู้สึกว่า เออ แบบเราจัดทุกที่แล้ว แต่ไม่เคยจัดวันเกิดที่ทุ่งนา วันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่
โอ้ย งาม
ปีนี้ก็ขอให้แม่มีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนา อยู่กับลูกเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรตลอดไปเด้อแม่เด้อ
สาธุ สาธุ
เอาผู้ใดคือโทรมาขักเนี่ย ชีวิตเนี่ยเปล่า เป็นเทียนที่เป่าไม่ดับ ต้องเป่าให้ดับ <laughs> อ่ะ อันนี้มันเทียนเป่ามันนะ อาบีไปดับเทียน ปีนี้ดิวบอกได้เลยว่าดิวมีความสุขมาก อ่ะ ฮ้อนบ่
ฮ้อน
ฮ้อนบ่ แต่ร้อนก็สุขใจไง อยู่ที่ทุ่งนาบรรยากาศแบบว่า บรรยากาศบ้านๆ ถ้าตอนเป็นเด็กก็ดิวอยากจะบอกว่าถ้าตอนเป็นเด็กอะ เวลาแบบมาที่เนี่ย เวลาตอน อันนี้กี่โมงแล้ว บ่ายโมง กินข้าวเที่ยงไปแม่
เที่ยง 50 ค่ะ
กินข้าวเที่ยงไป
กินแล้ว
กินเรียบร้อยแล้ว
แม่น พากันกินกับนักกีฬาแล้ว
คือบรรยากาศดีมาก อ่ะ รับสายก่อน
ค่ะ พักเบรก ค่ะ
อ๋อ วันนี้เขาแข่งกีฬาด้วยใช่ไหม
ปีด เอา
พี่วีโทรมากับว่าฮู้เวลานอ เขาเซอร์ไพรส์วันเกิดอยู่เนี่ย แม่ก็บอกเซอร์ไพรส์วันเกิดอยู่
นี่ดูทุ่ง
เอากุญแจมาเปิด เอากุญแจไม่ได้ถือมา โอเค
สวยมาก
เออ บรรยากาศ กินบรรยากาศ
ได้ยินเสียงปลาจอมๆ
นี่ดิวอยากจะบอกว่ามาเบิง มาเบิง มาเบิงสาปลาแม่ มาดูสระ คือดิวอยากถ่ายให้พี่ๆ แฟนคลับดูเยอะๆ อ่ะ
อันนี้ปลาหัวอาหารมันใส่
นี่ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำที่ตั้งแต่เด็กเวลามาสูบสาพี่น้อง
แอนปลาหลายคักเด้เนี่ย
เออ ปลาหลายคัก
เนี่ย
เนี่ย
ปลาหลาย ปล่อยเอาหัวอาหารมาเพียบเลย
นี่ คือแบบว่าบรรยากาศดีมาก นี่ ถ้าแพนมาตรงนี้ อันนี้ต้นนี้ยังแม่ ต้นหนึ่ง
สะเดา
ผักกระเดา เวลาตำส้มตำอ่ะ เวลามียอดกระเดากะสิเอามากินกับตำบักหุ่งพี่น้อง
แซ่บหลาย
แซ่บๆ บีเอาของเขามาเนี่ย
พากันนั่นตำบักหุ่ง หมู่หนึ่งกิน หมู่หนึ่งก็กำลังสิลง
จริงๆ วันนี้ซื้อเค้กมาเป็น 10 กว่าก้อนเลยนะ
ใช่
ใช่ เอาไปแจกคนด้วยไงแม่
โอ้ หมู่นั้นกำลังถ่ากินพอดี
ผู้ใด
นักกีฬา
นักกีฬาถ่ากิน
แม่น
ปีนี้อายุจะปี 54 ปี ก็ขอให้แม่มีความสุขหลายๆ เกี่ยวข้าวแล้วก็ลงไปเล่นนำลูกอยู่กรุงเทพฯ
โอเค
โอเคป่ะ
โอเค
ของขวัญวันเกิดปีนี้เป็นกระติบข้าวอีกแล้ว
เย้
ก็ขอให้แม่มีความสุขหลายๆ เด้อแม่เด้อ ก็ขอให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูก ลูกฮักแม่หลาย แล้วก็จะดูแลแม่ไปจนกว่าชีวิตลูกจะทำไม่ได้ ปีนี้ก็มอบของขวัญวันเกิดให้แม่นะครับ เป็นกับข้าวน้อยกอยใจ
เต็มกล่องพอแล้ว
คือตอนเด็กๆ อ่ะ แม่ให้ข้าวให้น้ำดิวกิน ตอนโตมาดิวก็อยากให้ข้าวให้น้ำแม่กินเหมือนกัน ดิวก็อยากจะบอกแฟนคลับไว้ว่า วันนี้ดิวตั้งใจมาเซอร์ไพรส์แม่ แล้วก็มาให้ของขวัญแม่ มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ใหญ่มาก แต่ว่าดิวทำให้แม่แบบเต็มที่ที่สุดในชีวิตดิวที่ทำได้ ก็ปีนี้ดิวก็อยากให้แม่เฮงๆ ปังๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ขอส่ำนั้นแหละ อยากให้แม่มีความสุขมากๆ
มาก ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณมาก ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองนะ
เป็นจังใดกระติบข้าวนี่ เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่
โอ้ย จะไปกินนำเนาะ
เออ พี่น้องเอ้ย เต็มกล่องพอรอดจกบ่เหมือนดอกปีเนี่ย
สุขสันต์วันเกิด
รักมาก รักมาก ขอบคุณมากๆ นะลูก ขอบคุณมากๆ
แฮปปี้
เจริญ เจริญรุ่งเรือง
แฮปปี้เลยวันนี้ ก็อยากจะบอกว่า มันเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็เป็นจุดที่เราสำเร็จ แล้วก็ไม่อยากลืมถิ่นฐาน ไม่อยากลืมดินที่เราเคยเดิน ไม่อยากลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยอยู่ที่นี่ เราเคยใช้ชีวิตอยู่บ้านนอก เราเคยใช้ชีวิต เราเกิดมาจากดินจริงๆ อ่ะ ดิวเคยจับปลาที่เนี่ย ดิวเคยหาปลาตกเบ็ดอยู่หม่องนี้ ดิวเคยเกี่ยวข้าวกับแม่ตอนเด็กอ่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันแบบ มันดีที่สุดในหัวใจดิวเลยครับ วันนี้ แม่ก็
ขอบคุณมาก
ดีใจ
ขอบคุณจริง
เป็นจังใดขับรถมาแต่เอากระติบข้าวกลับบ้าน
โอ้ย พี่น้อง เต็มกล่องเลย ของคอไว้เลย ของคอไว้เลย
เออ ไปซื้อกระติบข้าวอ่ะ กระติบข้าวอันละ 200 นะ ดิวให้เงินเขาไป 1,000 แล้วทีเนี้ย ดิวรีบวิ่งขึ้นรถเลย เขาบอก ใคร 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 แบบเอาเงินทอนอ่ะ ดิวบอกไม่เอา ไม่เอา แล้วเขาก็มองได้แต่หลังเราอ่ะ เขาก็ตกใจว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าตั้งใจเลยว่ากระติบข้าว เขาเรียกว่าเป็นกระติบข้าวส่งรอยยิ้ม เป็นกระติบข้าวให้กำลังใจคุณแม่นะครับ ดิวเชื่อว่ากระติบข้าวนี้จะทำให้แม่ดิวมีชีวิตที่มีความสุขนะครับ แล้วก็
เห็นไหมว่า 3 ปี เออ แขนอันตัน
แขนอันตันเลยแม่นว่า
แม่น แขนอันตัน
นี่เลยครับ บรรยากาศทุ่งนา อ่ะ ขอไหว้แม่ก่อน อ่ะ ให้พรให้แม่
สาธุ เอ้ย เจริญ เจริญรุ่งเรืองนะลูก ทำมาค้าขึ้นไปไสมาไสตลอดปลอดภัย หยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทอง รักษาไปไสไปมาไสตลอดปลอดภัย คุณพระรักษา สาธุ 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 ร้อยล้านพันล้านนะลูก เจริญ เจริญ เจริญนะลูก
รักๆ นะ
ครับ
รักเด้อ
รักมาก